สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราจะอยู่กันในคลิปรีวิวปลดเลเวล 90 พร้อมกับ rework ของ Gladio นะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับตัว Gladio เนี่ยก็ rework มาเนี่ยมีแค่การเพิ่มรอบในการตีเลือดนะครับแล้วก็ ตัว buff จากสกิล LD เนี่ยก็มีการเพิ่มจำนวน turn ขึ้นมานะครับก็ ทำให้อยู่นานขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากเกาะลูฟิเนียกันก่อนนะครับ สำหรับเกาะลูฟิเนียเนี่ยเป็นเกาะสาย sup นะครับถ้าเกิดใครที่ใช้งานบ่อยๆเนี่ยผมก็แนะนำให้ทำเกราะฟ้าไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ค่อยได้ใช้งานไม่ค่อยเอาลงทีมนะครับก็ใส่แค่เกราะลูฟิเนียก็เพียงพอแล้วนะครับ สำหรับ type การโจมตีนะครับก็จะเป็น damage กายภาพระยะใกล้ทั้งหมดเลยนะครับนี่นะฮะ ต่อมาก็เป็น AF นะครับสำหรับ AF เนี่ยผมก็แนะนำเป็น Attack 108 คู่กับ Max Wave 330 นะครับ แล้วก็ FR Board นะครับสำหรับ FR Board เนี่ยผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดใช้งานลงทีมนะครับแล้วก็เราทำเกาะฟ้าอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อัพเลเวล30 ไปเลยนะครับเพราะยังไงในอนาคตเนี่ยเป็นยุค จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อยู่ในยุคสายเคาน์เตอร์นะครับก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้งานไม่ได้ใช้ลงทีมบ่อยๆเนี่ยอัพแค่เลเวล10 ก็เพียงพอแล้วนะครับ สำหรับ summon อสูรแนะนำทั้ง10ตัวก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ สำหรับ summon อสูรน้ำแข็งกับอสูรสายฟ้านะครับตัวกาดิโอเนี่ยไม่จำเป็นเรียกว่าไม่ต้องการค่าหลบนะครับเพราะว่าความสามารถของ buff จากสกิล LD เนี่ยจะต้องโดนมอนโจมตีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ค่าหลบจากอสูรน้ำแข็งและอสูรสายฟ้าจึงไม่จำเป็นนะครับ สำหรับตัวกาดิโอนะครับเมื่อเริ่มเกมนะครับจะใช้สกิลฟรีนะครับแล้วก็สกิลฟรีใช้เนี่ยจะไม่เสีย action ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากสกิล1กันก่อนเลยนะครับสำหรับสกิล1นะครับจะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองก่อนนะครับแล้วก็ทำการตีเลือดหมู่หลังจากนั้นจะทำการตี Brave หมู่4ฮิตพร้อมกับตีเลือดหมู่อีก3ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับหลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วจะทำการเด้ง Brave ให้กับทุกคนนะครับ โดยคิดจาก HP Damage ที่ทำได้นะครับ ตัวกาดิโอเองนะครับจะได้รับ buff K นะครับจำนวน10 turn แล้วก็ทำการแจก buff R ให้เพื่อนนะครับจำนวน10 turn นะครับ สำหรับ buff K อันนี้นะครับ ความสามารถนะครับ อย่างแรกเพิ่มค่า Attack 50% อย่างที่ 2 เพิ่มค่า Max Brave 40% อย่างที่ 3 เพิ่มค่าพลังป้องกัน 80% อย่างที่ 4 ลด Brave Damage ที่ได้รับจาก monster 60% และอย่างสุดท้ายนะครับ ลด HP Damage ที่ได้รับจาก monster 20% นะครับ แล้วก็ buff K จะมีขั้นสูงสุดอยู่ที่ขั้น 10 นะครับ ต่อมาเรามาดู buff R กันนะครับสำหรับ buff R เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ buff K เลยนะครับ ก็คือมีความสามารถ 2 อย่าง 1. ลด Brave Damage ที่ได้รับจาก monster นะครับ 60% 2. ลด HP Damage ที่ได้รับจาก monster นะครับ 20% นะครับสำหรับ skill 2 นะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Attack นะครับ หลังจากนั้นจะทำการตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก ต่อจากนั้นนะครับ จะทำการตี Brave หมู่จำนวน 6 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกเพิ่มขึ้นอีก 3 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้ทุกคนนะครับ โดยคิดจาก HP Damage ที่ทำได้ แล้วก็ตัว กาดิโอนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วจะทำการแปะ debuff ลดค่า Max Brave นะครับให้กับ monster ทั้งหมดจำนวน 4 turn ส่วนตัวกาดิโอเองจะได้รับ buff C นะครับจำนวน 6 turn นะครับ เราก็มาดูความสามารถของ buff C กันนะครับสำหรับความสามารถของ buff C นะครับ 1. เพิ่มค่า Attack 40% 2. เพิ่มค่า Max Brave 50% และ 3 นะครับ มีความสามารถในการกันตายนะครับ เมื่อเลือดเท่ากับ 50% หรือว่ามากกว่า 50% นะครับ เมื่อโดนโจมตีเนี่ย เลือดของกาดิโอจะเหลือ 1 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ buff C นะครับ ต่อมาก็เป็น skill EX นะครับ อย่างแรกนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองก่อน โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Attack นะครับ หลังจากนั้นจะทำการตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก ต่อจากนั้นนะครับจะทำการตี Brave 3 hit นะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้เพิ่มขึ้นอีก 4 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 180% เป้าหมายหลักจะโดน damage 100% และเป้าหมายข้างจะโดน damage 20%หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้กับทุกคนนะครับ โดยคิดจาก HP Damage ที่ทำได้ ส่วนตัวกาดิโอเองนะครับ จะได้รับ buff W นะครับจำนวน 8 turn นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ buff จากสกิล EX ก่อนนะครับ ก็คือ buff W อันนี้นะฮะ สำหรับความสามารถของ buff W ก็มีขั้นสูงสุดที่ขั้น 10 เหมือนกันนะครับ อย่างแรกนะครับ เป็นความสามารถที่ให้กับตัวเองนะครับ จะเพิ่มค่า Attack นะครับ 50% อย่างที่ 2 เพิ่มค่า Brave Damage 30% ในส่วนที่ให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ ค่าแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack 50% อย่างที่ 2 เพิ่มค่า Overflow 40% อย่างที่ 3 เพิ่มค่า Brave Damage และ HP Damage 20% อย่างที่ 4 สามารถเด้ง Brave แรงขึ้น 20% และอย่างสุดท้ายนะครับ มีผลของ HP Regen นะครับ 20% นะครับ สำหรับสกิล 65 นะครับ มีผลให้กับทุกคนนะครับ อย่างแรกเลยจะทำการเติมเลือดให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็ค่าความสามารถนะครับ อันแรกเพิ่มค่า Max Brave 10% อันที่ 2 นะครับ สามารถเด้ง Brave แรงขึ้น 10% และอย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า Overflow 10% นะครับ สำหรับสกิล LD นะครับ อย่างแรกเลยจะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองก่อน โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Attack นะครับ หลังจากนั้นจะทำการตีเลือดหมู่ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ต่อด้วยตี Brave หมู่ 4 ฮิต พร้อมกับตีเลือดหมู่นะครับ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดอีก 4 ครั้ง สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 200% หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้ทุกคนโดยคิดจาก HP Damage ที่ทำได้ ส่วนตัวกาดิโอเองนั้นนะครับ จะได้รับ buff B นะครับจำนวน 8 turn พร้อมกับแจก buff R ให้เพื่อน 10 turn นะครับ สำหรับความสามารถของ buff B นะครับ อย่างแรกนะครับ ลด Brave Damage และลด HP Damage นะครับที่จะได้รับนะครับ 100% แล้วก็อย่างที่ 2 นะครับ เพิ่มค่า Brave Damage 20% และอย่างที่ 3 นะครับ หลบ Debuff นะครับ 100% และอย่างสุดท้ายนะครับ มีความสามารถในการ Counter Monster นะครับ เมื่อ Monster เนี่ยโจมตีโดนกาดิโอนะครับ ซึ่งการเคาน์เตอร์ของเขานะครับ จะทำการตี Brave และตีเลือดนะครับ แบบหมู่ 2 ชุดนะครับ เราก็มาดูความสามารถของ Core Ability กันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากคอเงินก่อนนะครับสำหรับคอเงินจะมี Special Effect ทั้งหมด 3 turn นะครับ แล้วก็ความสามารถเนี่ยให้กับทุกคนนะครับ อย่างแรกนะครับ ลด Brave Damage ที่ได้รับนะครับ 60% อย่างที่ 2 ลด HP Damage ที่ได้รับ 20% นะครับ แล้วก็ อันสุดท้ายนะครับ เมื่อออกมาโจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการแจก buff R ให้ทุกคนนะครับจำนวน 6 turn นะครับ
ได้ ฝากทีก็ได้เดี๋ยวพี่
นี่นะฮะก็ได้รับ buff R นะครับคนละ 6 turn นะครับ ส่วนคอทองนะครับ จะมี Special Effect ทั้งหมด 3 turn นะครับ แล้วก็ความสามารถเนี่ยให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับ อย่างแรกลด Brave Damage และลด HP Damage นะครับ 100% อย่างที่ 2 นะครับทำให้คนเรียกเนี่ยสามารถหลบ debuff ได้ 100% แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เมื่อออกมาโจมตีแล้วจะทำการแจก buff R ให้กับเพื่อนนะครับจำนวน 6 turn นะครับ
ออกได้สาม เออออกได้แค่เจ็ดคน
เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับสำหรับวิธีการเล่นเบื้องต้นเนี่ยง่ายๆเลยนะครับ turn แรกผมแนะนำให้กด skill 1ก่อนนะครับ เพื่อที่จะแจก buff R ให้กับเพื่อนนะครับ หลังจากที่เราแจก buff R ให้กับเพื่อนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้มอนเนี่ยได้ turn ให้เยอะที่สุดนะครับ ส่วนตัวกาดิโอเองเนี่ยก็ให้ได้ turn น้อยที่สุดนะครับ ยิ่งมอนได้ turn ถี่ๆแบบนี้ยิ่งดีเลยนะฮะ ตัวเคาน์เตอร์ก็จะเคาน์เตอร์แบบนี้รัวๆเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าวิธีการเล่นกาดิโอก็ง่ายแสนง่ายนะฮะ ขอแค่ buff ที่แจกให้เพื่อนเนี่ยอย่าขาดนะครับ เพราะว่าตัว buff R เนี่ยก็ทำให้กาดิโอไป cover เพื่อนนะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญอีกอันนึงก็จะเป็น buff จาก skill LD นะครับ ที่ทำให้ตัวกาดิโอเนี่ย ไม่ได้รับ damage จาก monster เลยนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เนี่ย buff จาก skill LD มันจะหมดแล้วนะครับ ก็คือ buff B อันนี้นะครับ เราก็กด skill LD ต่อเลยนะครับ เพื่อที่จะต่อระยะเวลา buff B นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย buff B มันอยู่ทั้งหมด 8 turn ซึ่งมันนานนะฮะ เราสามารถกด skill ต่อได้เลยนะครับ คือ skill LD นะฮะ วิธีการเล่นกาดิโอก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิวกาดิโอก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ